มาเลยสิเมื่อเฮ็ดได้กินบัดนี้
เมื่อแล้วก็ต้มต้มแล้วก็แกะแล้วก็แจ่ว
มื้อ แจ่วป่นกิน
ต้มบ่
ป่นกิน
ต้มแล้วก็ป่นใส่ผักบัวผักหอมกินกับผักติ้วบ่
เออก็
แม่
อ๋อ
แซ่บเลย
มันยังมันอยู่บ่เดี๋ยวนี้
บ่มันแล้วมันออกลูก
ยังบ่ ทันได้กินแต่เฮิงแล้วได้ปีนี้ยังบ่ทันได้มาขุดนักมา
อืม
เดือน6 เดือน7
ขุดเดี๋ยวนี้
บ่มัน
มันก็
อืม
นั้น
แล้ว
ย่ามัน
แต่เก้าอยู่เด้อ
มันบ่ออก
กราบสบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องเบ้อสุขุสุคนสุหม่องสุบอนบ่ว่าอยู่ลาวอยู่ไทยอยู่ไสก็แล้วแต่พ่อแม่พี่น้องสบุญกันยินดีต้อนรับพ่อแม่พี่น้องเข้าสู่ช่องสาวบุญมาบ้านเฮาคือเก่าเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะ มื้อนี้มาพบมาพ้อกับสาวบุญมื้อนี้พี่น้องเอ้ย สาวบุญกะมาทางกระต๊อบของน้องธง เห็นมีรถไทย หรือว่ารถไทยผู้ใดเนาะพี่น้องสบุญสิพาเข้าไปเบิ่งไปชมน้ำกันหรือว่าพ่อตู้ของน้องธงมาบ่พี่น้องเอ้ยบ่ได้พบบ่ได้พ้อเพิ่นแต่โดนแล้วทางพ่อตู้น้องธงก็ได้เนาะถ้าว่าเป็นพ่อตู้เพิ่นสบุญก็ สิเข้าไป หาทางพ่อตู้น้องธง มื้อนี้ บ่ได้พ้อเพิ่นแต่โดนเลยเป็นจังใดอยู่ดีบ่แห้งมีแห้งอยู่บ่เนาะพ่อตู้ก็ได้ เพิ่นมาอย่างเด้คือว่าใกล้เดือน5เดือน6เดือน6มาเลยมาเยี่ยมมายามหลานชายเพิ่นบ่หรือว่าสิมาเผาถ่านอีกบ่พ่อแม่พี่น้องเอ้ยสบุญสิพาพ่อแม่พี่น้องเข้าไปเล่นไปชมน้ำทางพ่อตู้น้องธงสะกอนมาหอดแล้วพี่น้องกระต๊อบหน่อยน้องธง ทางพ่อตู้เพิ่นมีรถมีราง จอดอยู่นี่ ใบไม้โป่งเบิดมาบาดนี้ เขียวคุณนัวฝนตกใส่ดุ ทางลูกชายก็นั่งอยู่เทิงหัวรถอยู่ อ่ะสบายดีล่ะ
สบายดี
เดี๋ยวอ้ารถพ่อตู้บ่
โดย
พ่อตู้มาแต่ดุนแล้ววะนี่
เพิ่นก็มาได้4-5มื้อแล้ว
โอ้
แต่
มาได้สี่ห้ามือแล้ว
เป็นเดือนแล้วบ่บ่แม่นเป็นทิศแล้วบ่
สี่ห้ามื้อนี่แหละ
โดยใช้พ่อตู้จ้ะ
เด้เพิ่นอยู่นะ
อยู่ในแท้บ่ฮ้อนบ่พ่อตู้
อยู่ไหนอ่ะ
ไปอยู่ในแท้อ่ะสบายดีเด้อ
มาตัดพื้น
โดย
เพิ่นมาแต่ตัดพื้นเพิ่นพักผ่อน
มาตัดฟืน
แม่นบ่
มาตัดฟืน้
โอ ทางแม่ตู้สบายดีเด้อ
สบายด
โอ้เป็นหยังได้แม่ตู้
ี
มื้อแล้วมาตัดฟืน
ว่านนี่
เมื่อยบ่
ผู้จักไปสั่ง
แบก
อ้าวเป็นหยังตีนเป็นพี่
มัดตีน
แบกพื้นแล้วก็พื้นจะลอยลงแล้วก็
ช้างนะขอละเนี่ย โอ
มันจะร้อยลงถือตีน
ซัก เลือด้
ย
ไม้ซักจุ๊บ
เลือดมันสิเลือด
โอ
คำบทมผัดแมงวันไปผัดไม่
้ โดย
ตัดพื้น
ต้นจะขาดแล้วอ่ะ
ป้าแม่ตู้มันซักเหิงบ่ได้อะนะ
ก่อนได้เย็บอันนี้แก้ว
วาดนี่
ป้า
อาหารเย็บแก้วนี่ก็แม่นพระรำพอดีว่าเอาเขาด้วยญาติ
โอ้ขออนุญาตว่าคำพ่อแม่พี่น้องตีนไม่เท่า
วันนี้อันนี้นะ อากรเย็บแก้วอากร
ไม่
แบกพื้นแหละพื้น
อันนี้
เออ
มนุษย์บ้า
แบกพื้น
แบะลาย
บ่
แล้วมันละจะลอย
เด้ แบะลายอัน้เด้มันก็
โอ เมื่อวานนี่บ่นึกว่าหลายมื้อเลย
แบกอะไรอัน วาน
ออกมานอกพี่ก่อนก็ได้
ยิบมาเลือด
โอ
ไป้เอา
ยับออกมานอกพี่ก็ได้เด้อ
เลือดคอย
นี่มันหอนนี่เนาะ
โดยแม่นลงมาตารางพี่ก็ได้นั่งเล่นอยู่พี่พี่น้องเอ้ยให้เพิ่นลงตารางให้เพิ่นก็ลงมานั่งอยู่ตารางพี่น้องเอ้ย
ยิบมาเบิ่ง เกือบเลือดกะ
เดี๋ยวมันหอน้
โอ ยน้องธงเอ้ยเจ้าเฮ็ดอันนั่งบ่เป็นบ่ล่ะนี่แบบมีไม้มีหยังมานั่งนี่ เฮ็ดคือโต๊ะนี่
มีอะไรมันหักติด
ไม่ก็
ยัง
โอ้
รถในตัวมันอันนั้นก่อน
บ่แล้ว
ไม่ก็อยู่ในเฮือนหมดแล้ว
ท่านได้เฮ็ด
เฮ็ดไปนี่ได้เฮ็ดควงห้องไปไปนี่ได้
ยังว่า
เฮ็ดควงห้องไว้นี่
โอ้เห็ดควงห้องอันนี้บ่
แม่นแม่น
ยังบ่ทันได้ไหม
อ๋อ
เฮ็ดแบบควงมาสีรถกับเขาจอดได้คือเก่า
เขามีอยู่ไม่อยู่เฮือนน่ะเดี๋ยวสิเอามาอันนั้น
นี่เจ้าก็เอาอันนี้เอาเคียงอันนี้ฟังเคียงอันนี้แล้วก็สองอันข้างนี้ข้างนี้แล้วก็เอา
ได้ไหม ได้ไม้แปลนได้แล้ว
ให้ทางพ่อเฒ่าเพิ่นให้ทางพ่อเฒ่าเพิ่นไปเอาน้ำอยู่ในเฮือนแล้วก็เอาไม้มาเลย
แม่น โดยเฮาก็บ่จักว่าเจ้ามาได้ผู้เฒ่าเอ้ยดีโทษเฮายังมีปลากระป๋องบ่เตียงอะเอามาฝากแก้วเลยซะ
โอ้ย ผมขอบใ
ขอบใจ
<laughs> โดยเฮาก็ว่าเจ้าบ่ได้อยู่นี่ได้ว่ามาเล่นน้ำน้องธง
จ อยู่นี่แหละมาแต่ พุ่นแล้ว มาแต่เฮิงเต้าแล้ว
แม่นบ่
ที่หามือ
โอ้ต้องมาแต่หลายมื้อเติบ
มาตัดไม้มาแล้วก็ตัดไม้
มา
ตัดไม้ไปแบกไม้มาซักตีนเจ้าของ
แบกแล้วก็
ซักเองจุ๊บ
จะลอย
โอ
จบลงแล้วก็
แบะลาย้ได้ไหมซ้ำ
เบิ่งเลือดเด้
แค่ซ้ำนี้แล้ว
อ
แบก
ไหม
คำแดดวานนี่เนาะ
เมื่อวานนี่
เต็มเกือบเลือดนะ
แดด
ป้า ด
หยิบมา
แบะไม้ลาย
ไม่สักตีนก็
ว่าอยู่
โอ้
เห็นมาแล้วก็เพิ่นก็เอายาแล้วยำยา
ช่วยแบะลายช่วยแบะลายอยู่แบะ
น้องธงก็เห็นว่าตอนไม้ซักตีนไม่เท่า
ใส่ บ่แล้วอยู่
ไม่เห็น
บ่ได้
ดงผู้
อยู่
ไปนำ บ่ได้ไปนำอันนี้เพิ่นมานี่บ่ได้
ไปสองเท่านี่
สองเท่านี่
ช่องเท่า
สองเท่าแล้วขับรถไทยเข้าไปดงพู
บอกไม่ไปป้านี้
เออรถไถน่ะไปได้ขับตอนแรกแหละเฮา
โอ
ตัวแรกเราไปเอา
ไปเอา
้พากันไปตัดแล้วพากันแบกออกมาไว้นอกสิบ่
ตอนเช้าแล้วไปตัด
ไว้นอกกระทาง
ตัดแล้วก็
โอ
พี่แล้วก็
คนออกมา
้
ขนมาเอาแบบนี้
คนออกมาก็จะลอยจบเบิ่งเจอเลือด
แบกลายลำมาดีบ่ไม่เท่า
แบกหลายลำ
หลายลำ
มันล้น
โอ
จนเต็มแหง
มันกระรูดแล้วเนาะ
้แบกจนเต็มแห้ง
ไม้ บ่ท้อกันเด้
อันนี้จะชูแบกหลายชูแบกหลายโตพยาให้มันหมดเด้
เจ้าก็ยังเก่งปานนั้นเนาะแบกไม้ได้
แบกมากองกับพูนแล้วได้
ไม้ใหญ่นะซ้ำ
แบก
เห็นบ่
นี้ซ้ำนี้ล่ะซ้ำนี้
มากองกับมันหลายลำมันก็จะลอย
ป้าโห
ปุ๊บแล้วก็
บ่จักว่ามาได้บ่มีข้าวต้มขนมมาต้อนซ้ำเอาน้องหล่าน้อยเอ้ยสบายดีเด้อทางแม่น้องธง
ไปหาเพีย
โดยใช้นะมาอีสบายดีทิ้งถ้อยล่ะ พากันมาแต่ไสอันนี้
โอ้ย นกนะเขา
ฮะ พากันมาแต่ไสเด้นี่เนาะ
เอ อขุดกระป
เบิ่งฮะ
ู
โอ้โห
โอ้ มาแต่ขุดกระปู ใส่เบิ่งดู
นี่แต่พัก
โอ
เออ
โอ้ยเห็น้แต่พักติวเอง
มือต้มปนกิน
โดยโดย
ปนกับอะไรล่ะ
ทางน้องทิ้งถ้วยไผตัดผมให้คืองามแท้อันนี้
ลาย
ฮะ
ลายเลยเด้อนี่เจ้
ไผตัดผมให้เจ้างามแท้ลูกอันนี้
แม่ตัดให้
<laughs> ป้าเจ้า
อันนี้ก็
แม่นเนาะฉันบ่อยากให้ตัดให้จักทีเลย
แม่เฒ่ามาตอนนั้นนะ
นางหล่าน้อยก็ตัดขึ้นอีกม่วงกัดบ่
บ่แต่ยังบ่ทันอันเป็นหิดบ่
เห็นบ่ แม่นบ่ เจ็บบ่ไม่เท่าตีนเจ้านะ
ກໍບໍ່ໄດ້ເຈັບ ມັນຢາກດີແລ້ວເບິ່ງ.
ອໍ ເອົາ ຄືດີໄວແທ້ ຖືກວານນີ້.
ອັນມື້ນີ້
ໃຊ້ຢາເດ້
ໄມ້ສັກຕີນເພິ່ນ ແບກພື້ນວານນີ້ລາວວ່າ.
ເມົານີ້ລະ.
ແລ້ວກ່ອນພັດຟາດ ອັນນີ້ໄປຫາກິນກັບລູກອັນນີ້ນະ.
ໂດຍ.
ໄປຫາປາຢູ່ ໄປຢຽບແກ້ວແລ້ວກໍເລືອດກໍເລືອດທະດອ.
ຊິເອົາເງິນໃຫ້ທາງນ້ອງທົງໄປຊື້ຂະໜົມມາໃຫ້ນ້ອງເພິ່ນກ່ອນ.
ໄປອັນ
ມາແຕ່ຂຸດກະປູບໍ່? ດິນອ່ອນຢູ່ບໍ່?
ອ່ອນ.
ບໍ່ອ່ອນກໍອ່ອນ ບໍ່ແຂງກໍແຂງ.
ເອີ ຕື້ນຢູ່ບໍ່?
ມັນຄວັດ.
ອໍ ພໍຈະກາຍມາເຮືອນບໍ່ເຫັນເພິ່ນ ຍັງໃຫ້ນ້ອງທົງໄປຊື້ຂະໜົມຢູ່ ມາຕ້ອນນ້ອງໆ. ຈິງຖ້ວຍມາຫຍັງໜ້າຜາກເປັນຫຍັງຫັ້ນນະ?
ເປັນ
ຢາງໝາກມ່ວງບໍ່ຈັກບໍ່?
ເປັນຮີດນະ ຢູ່ຫູນີ້.
ເບິ່ງຫາລູກຫຼ້າ.
ເມື່ອອັນ
ຢາໃຊ້.
ໂອ້ ເປັນຂີ້ຮິດບໍ່ອັນນີ້?
ເມື່ອ
ຕັດຜົມໃຫ້ລູກອີກ ນຶກວ່າເຈົ້າກໍມັນຍາວເດ້.
ເບິ່ງນະ ເບິ່ງນະ.
ຕັດເຮັດຜົມບອກ.
ເອີ ຕັດເຮັດຜົມບອກເອົາເດັກນ້ອຍ.
ນ້ອຍຈັ່ງນີ້.
ນີ້ກໍຍັງມີເຮົາອີກແຫຼະ ຄັນໄດ້
ເອົາຢາເດ້ ຍັງຢູ່ຄືບໍ່ຂ້າອີກ.
ໄປໃສ່ຫົວໃສ່ແຫຼະ.
ບໍ່ແລອັນຂ້າໃຫ້ນ້ອງແນ່ ມີໂຫນ້ອງກໍຈະມີໂຫໂຫພະເຈົ້າຄືເກົ່າ.
ມື້ນັ້ນເດ້ເຂົາຂ້າໃຫ້ຢູ່ໃດ ເພິ່ນບອກວ່າ 3 ເດືອນໃຫ້ຂ້າເທື່ອໜຶ່ງ ເພິ່ນເວົ້ານະ.
ເອີ ເຖິງມາກໍໝົດເນາະ.
ແມ່ນ ເຮົາກໍບໍ່ ເຮົາມາວ່າມາຫຼິ້ນນຳນ້ອງທົງ ວ່າບໍ່ຮູ້ວ່າຊຸມເຈົ້າມາທາງປະຕູກໍໄດ້ ໄດ້ດີທອງຢາປາກະປ໋ອງຕິດລົດມາສາມປ໋ອງ.
ມາກິນເຂົ້າກັບໝາກມ່ວງໄດ໋.
ເຂົ້າກັບໝາກມ່ວງສຸກບໍ່?
ມ່ວງສຸກໄປເກັບໃນສວນເຂົາຫັ້ນແຫຼະ ບໍ່ມີ.
ດີ ເອີ ມັດຂຶ້ນສູງໆຊັ້ນ ມີບໍ່ອັນມັດ?
ຢາງເດ້ ຢາງ.
ໜຶ່ງໜໍ່ຂ່າກັບອັນແຈ່ວປາແດກ.
ນີ້ບໍ່?
ໂດຍ.
ປາ ทิ้ງໂທຍ.
ເບິ່ງເດີ ໄປເອົາອັນກໍໄດ້ ເອົາຢາງ.
ບໍ່ມີຮອດຢາງກະຕິວນະ.
ຫາກັບປາທາງເພິ່ນ ໄປສຽມດວງດຽວ ໄປນຳກັນສີ່ຄົນພຸ້ນນະ ບໍ່?
ຊາແມ່ຫັ້ນແລ້ວຂຸດ
ຕາມຫຼັງໃຊ່ເນາະ.
ເອີ ດີທອນບໍ່ແດດມື້ນີ້ເນາະ.
ແມ່ນມັດແບບນີ້ກໍໄປເກັບແຕ່ທ້ອງຢູ່ທີ່ລາງຫັ້ນມີ.
ຖ້າກິນຂະໜົມເດີ ອ້າຍຍັງໄປຊື້ຢູ່ເດີ. ໂອ້ ແມ່ເພິ່ນຫານາງຢາງມັດຂຶ້ນ ເອີ ມັດຂຶ້ນຈັ່ງຊັ້ນແຫຼະ ອາບນ້ຳອາບໃນນີ້ມັນຈັ່ງກ້ຽງພຸ້ນເດ້.
ຢູ່ນຳເອີຍ ເຂົາບໍ່ໂຄ້ໃຫ້.
ໂອ້ຍ ເຂົາກະຕື່ນມາໄປການ ເອື້ອຍກະ ມັນກະ
ແມ່ຕູ້ເພິ່ນກໍໄດ້
ຕື່ນມາໄປ
ມາແລ້ວກໍ
ມັດຂຶ້ນ
ແມ່ມັດໃຫ້.
ເຈົ້າກໍໝັ່ນສະໃຫ້ ມັນຈັ່ງບໍ່ມີເຫົ່າ.
ມື້ໂທມື້ນີ້ແລ້ວຍັງບໍ່ທັນໄດ້ອັນ
ມັດໃຫ້ຄູ່ມື້ ສະໃຫ້ຄູ່ມື້ ມັນກໍເບິດແຫຼະເຫົ່າ. ทิ้ງໂທຍໄດ້ມີເຫົ່າບໍ່ລູກ?
ເອ້ ຊ່ອງຈຸກອັນນີ້ນະ ມັນບໍ່ເຖິງອັນນີ້.
ມີໄດ້ສັ່ນໃຊ່ໄໝ?
ทิ้งໂທຍນີ້ປ້າ ຄືບໍ່ໄປໃຫ້ເຂົາຕັດໃຫ້ຜົມນະ?
ເງິນບໍ່ມີເງິນນີ້ແຫຼະ.
ເອີ ຕັດໃຫ້ກໍໄລ່ອຸ້ຍ.
ແລ້ວຍັງເລັມໃຫ້.
ເອີ ອ່ະ ມັດຜົມໃຫ້ ເອີ ລຸ່ມບາດນີ້.
ໄລ່ກັນຫາງໂຕນີ້ແຫຼະ.
ຢ່າມັນ ຄືບໍ່ປາກຖິ້ງຖ້ວຍ?
ຍັງນະ
ຮະ? ກິນບໍ່ຂະໜົມ? ກິນ. ເອະ ອ້າຍທົງຍັງໄປຊື້ຢູ່ເດີ ແມ່ບຸນເອົາເງິນໃຫ້ອ້າຍທົງໄປຊື້ຂະໜົມ ບໍ່ຈັກວ່າຊຸມເຈົ້າຢູ່ນີ້ ມາວ່າໄປຢ້ຽມເບິ່ງນ້ອງທົງກ່ອນວ່າເອົາຟືນໃສ່ເຕົາບໍ່ວ່າ.
ກອງ
ໂດຍ.
ຂຸດນີ້ເດ້ ຂຸດນັ້ນກະປູຢູ່ໄຮ່ນາ.
ໂອ້ ເພິ່ນພາກັນມັດຜົມໃຫ້ນ້ອງຫຼ້ານ້ອຍ. ຖ້າທາງນ້ອງທົງໄປຊື້ຂະໜົມຢູ່. ລົມບໍ່ທາງນີ້ຄືນນີ້?
ລົມ ລົມ ບໍ່ໃຊ່ລົມ.
ຝົນຕົກນຳບໍ່?
ບໍ່ ບໍ່ໄດ້ມີຮອດຝົນຊ້ຳ.
ບໍ່ ຢູ່ທາງບ້ານກໍລົມ ລົມໃນທາງບ້ານກໍໄດ້. ຫາກບໍ່ໄດ້ມີຝົນຄືກັນ.
ລົມມາແຕ່ເໜືອ.
ຄັນວ່າມີຝົນນຳແຮ່ງເປັນຕາຢ້ານ. ໂອ້ ມີແຕ່ລົມ.
ວ່າຊິເອີ້ນເອົາອັນຊາວນາງເພິ່ນ ບັດເອີ້ນເອົາໄປລໍແລ້ວໄດ້ ເຮີ້ຍ ມານອນນຳແຕງພີ້ ພັດ
ບໍ່ໄດ້ ບໍ່ໄດ້ເດ້ເນາະ ຂຶ້ນ
ບໍ່ແມ່ນລາວຂຶ້ນນອນນະບໍ່?
ຂຶ້ນບໍ່ ຍັງຢູ່.
ບໍ່ໄດ້ຂຶ້ນ ຍັງວ່າເພິ່ນໃຫ້ຂຶ້ນ ບໍ່ໃຫ້ຂຶ້ນແມ່ນ
ຫາມື້ຫາຍາມຂຶ້ນນອນເອົາໂລດແລ້ວ ເປັນໄປຊະ
ເນາະ ເຮືອນໜ້ອຍເນາະເຮົາ.
ແມ່ນ.
ຖ້າເບິ່ງເພິ່ນແລ້ວ
ເຈົ້າກໍເຫັນຮຸ່ງຢູ່ບໍ່ແມ່ເຖົ້າ?
ເຫັນຢູ່ໄດ໋. ການຄຽດການຫຍັງກໍໄດ້ຢູ່ໄດ໋ຂ້ອຍ.
ບໍ່ ຍອມແລ້ວເຮົາ.
ເອີ
ເຫັນຮຸ່ງແລ້ວ.
ຄົນເຂັມກາໄປບຸນໄປຫຍັງ ບ່ອນແຈກບ່ອນຫຍັງເຮັດບຸນ. ເຂົາຫາກກໍເກີດຊ່ຳທີ່ເຈົ້ານີ້ໃຫ້ຂ້ອຍໄດ້ແຍ່.
<laughs>
ເອີ ແຍ່ຄົນເຂັມບໍ່ວ່າດອກ
ແມ່ນບໍ່?
ເກີດວານ
ແມ່ນບໍ່?
ກູບັດເກີດແຕ່ປີພັນ
ນັ່ງລົງລູກ ຖ້າກິນຂະໜົມຈັ່ງໃດອ້າຍທົງມາ. ບໍ່ແມ່ນຢາງໝາກມ່ວງບໍ່ກັດໜ້າຜາກ?
ແມ່ນຢາງໝາກມ່ວງແຫຼະ.
ບໍ່ ຢາງໝາກມ່ວງໄດ້ຂ້ອຍເບິ່ງນີ້
ມັນ
ເນາະ ພໍ່ຕູ້ເນາະ.
ມັນຄຸໃສ່ກັນ.
ເອີ ເນາະ ເຮົາຢ້ານຢາງໝາກມ່ວງຈຽກໃຊ່ເນາະ ເດັກນ້ອຍຫຼິ້ນໝາກມ່ວງ. ແມ່ນ.
ຢາງແຫຼະ.
ເຕັມຫົວອີລິນ ເຕັມຫົວອີແຫຼ້ນີ້. ດຽວນອນເອົາຫົວໄກກັນຢູ່.
ຄູ່ແທ້ພຸ້ນນະ ນັ່ງກົ້ມໜ້າຢູ່ຫັ້ນນະ. ມີຢູ່ບໍ່ເຫົາພຸ້ນນັ້ນນະ? ຫຶ ມີບໍ່ເຫົາພຸ້ນນະ?
ເອີ
ເອີ ເຈົ້າສະຊຸມື້ຄືບໍ່ມີເດ້ ນາງຫຼ້ານ້ອຍບໍ່ໄດ້ສະຊຸມື້.
ຈຳກິນ.
ຂຸດກະປູມາໄດ້ຊິເມືອເຮັດໃຫ້ໄດ້ກິນບັດນີ້.
ມື້ແລ້ວກໍຕົ້ມ ຕົ້ມ
ແຈ່ວປົ່ນກິນ.
ຕົ້ມບໍ່? ຕົ້ມແລ້ວກໍປົ່ນໃສ່ຜັກບົວຜັກຫອມ ກິນກັບຜັກติ้ວບໍ່?
ເອີ
ໂອ້ ມັນຍັງມັນຢູ່ບໍ່ດຽວນີ້?
ບໍ່ມັນແລ້ວ.
ຍັງບໍ່ທັນໄດ້ກິນແຕ່ເຫິງແລ້ວໃດ ປີນີ້ຍັງບໍ່ທັນໄດ້ມາຂຸດ ນັກມາຂຸດ
ເດືອນ 6 ເດືອນ 7.
ບໍ່ມັນ.
ແຕ່ເກົ່າຢູ່ເດືອນ 5 ເດືອນ 6 ເນາະ ອີນາຍມັນເນາະ.
ມາກໍເມື່ອຕົ້ມແລ້ວກໍປົ່ນກິນຕິ.
ຕົ້ມແລ້ວກໍ
ປົ່ນກະປູ ກິນໄປທີແລກກະປູກະແປ້ງ.
ແຕ່ເກົ່າຈະກິນກັບຜັກເນາະ ແຊບໆ ຜັກເນາະກໍບໍ່ມີ.
ทางน้องธงไปซื้อขนมมาให้ทางน้องเพิ่น เอาเงินให้เพิ่นไปซื้อ
ເອົາ
แม่ลูก ທຸນະແມ່ ທຸດູ ເອີ ປັນກັນລູກ ປັນກັນ.
ທຸກ່ອນຕິ.
ເລີຍເນາະ.
ທຸດູລະ.
ທຸດູ.
ປັນນ້ອງ ປັນນ້ອງ ເອົາລູກ ເອົາ.
ນ້ອຍ.
ເອົາໄດ້.
ປັນກັນ ເອົາແມ່ລູກ ເອົາໂລດ ເອົາໂລດ ນີ້ ທຸເລີຍ ແບ່ງກັນເດີລູກເດີ. ບໍ່ຮູ້ວ່າຢູ່ນີ້ເນາະ ກໍເລີຍບໍ່ໄດ້ຊື້ມາ.
ເອີ.
ທາງນ້ອງທົງກໍກິນບໍ່ເຈົ້າກະ?
ກິນຄືກັນ.
ພີ້ ມານັ່ງໃກ້ໆກັນພີ້ ຜູ້ນັ່ງຢູ່ສູງແທ້ບໍ່ເຫັນໄດ້ນະ. ໂອ້ ທາງນ້ອງທົງ
ກິນໃກ້ໆແດ່ຈັກໜ້ອຍ.
<laughs> ລົງມາລຸ່ມພີ້ແຫຼະພີ້ ປັນກັນກິນ ແມ່ກິນ ລູກກິນ. ເອີ ຜູ້ ຍາດກັນພີ້ ທາງນ້ອງທົງກໍໄດ້ ນັ່ງລົງ.
ຜູ້ສີ່ທົງຍັງຍາດກັນຢູ່.
ເບິ່ງ ຍາມມາໃກ້ໆດູທົງເນາະ ໃກ້ทิ้ງຖ້ວຍພີ້ ຄືກັນຢູ່ບໍ່ ຊິເບິ່ງຄັກໆນີ້.
ຈະໄດ້ຄົນລະຊອງເລີຍ.
ເອີ ຢາງໝາກມ່ວງກັດບໍ່ຈັກທົງແມ່ນບໍ່?
ເປັນແບບດຽວກັນເຮົາກັບຕອນເຮົາຍັງນ້ອຍເລີຍນະ.
ແມ່ນບໍ່?
ແບບຫູຕິດນີ້ກໍຍ້ອນເປັນແບບນີ້ແຫຼະ.
ອໍ ເປັນຂີ້ຫິດບໍ່?
ບໍ່ ມັນ
ບໍ່ແມ່ນ.
ບໍ່ພື້ນ.
ບໍ່ແມ່ນນະ ຈົນເກົາຈົນອັນນັ້ນມັນ ຕິດນະ.
ແມ່ນບໍ່?
ຕິດມາແຕ່ນ້ອຍ ຜູ້ກູດຶງກໍບໍ່ໄດ້ອອກ.
ບໍ່
ມຶງຢ່າຊູເວົ້າ ມຶງເກີດນຳຫຼັງກູນັ້ນ.
ແມ່ນບໍ່?
ດຶງກໍບໍ່ໄດ້ອອກ ຫູມຶງຫັ້ນ.
ເອີ ຕິດນະວະ.
ອັນນີ້
ນະ ເອົາອາບນ້ຳແລ້ວກໍຄ່ອຍພື້ນ.
ລິນກໍຄືກັນ.
ບໍ່?
ອາບນ້ຳແລ້ວກໍຄ່ອຍພື້ນເນາະ.
ມວຍພື້ນແລ້ວ.
ເອົາ ບໍ່ມີຂີ້ໝິ່ນບໍ່?
ໃຫ້ມັນນະ ເຄີຍລະໜ້ອຍ.
ໃສ່ຂີ້ໝິ່ນຈັກວ່າເຊົາບໍ່ຈັກບໍ່? ຂີ້ໝິ່ນໃສ່ຫົວໃຫ້ນ້ອງນີ້.
ອາບນ້ຳແລ້ວເຮົາກໍພື້ນແບບນີ້ແບບນີ້.
ໃສ່ຂີ້ໝິ່ນຈັກວ່າເຊົາບໍ່ຈັກຂີ້ດອກ.
ມື້ຈະກໍຍໍໃສ່.
ເອີ ເອົາຂີ້ໝິ່ນໃສ່ຫາ ຢ້ານວ່າເຊົາ.
ເອົາ
ກິນນຳ ປັນກັນກິນຂະໜົມ.
ເອົານຳອີນາຍຫາກ່ອນນີ້. ມື້ຍັງເອົາຂີ້ໝິ່ນໃສ່.
ໂອ້ ກິນ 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 ໃຫ້ແມ່ຕູ້ກິນນຳເດີ.
ກິນລູກກິນ.
<laughs> ຄັນແນວເດັກນ້ອຍໄດ້ກິນເນາະ.
ໂອ້ຍ ຄະແນນເຂົາໄດ້ກິນດອກ.
ແມ່ນ.
ເອົາ
ເປັນມາແຕ່ເກີດພຸ້ນ ຫູມຶງນະ ຫູຕິດນັ້ນນະ. ຖາມຜູ້ເຖົ້າມຶງຫັ້ນແຫຼະ.
ແມ່ນບໍ່?
ນ້ອງທົງເວົ້າ ນ້ອງທົງເວົ້າຜູ້ໄທດູລະ.
ແຕ່ເກີດພຸ້ນ.
ເຮົາເວົ້າບໍ່ເປັນ.
ເວົ້າມີເປັນ.
ເວົ້າມີເປັນ.
ເປັນມາ
ລອງເວົ້າເບິ່ງດູ.
ເຮົາເວົ້າບໍ່ເປັນ.
ເວົ້າມີເປັນ. ເອີຍນະ ມື້ນີ້ພ້ອມໜ້າພ້ອມຕາແມ່ເຖົ້າພໍ່ເຖົ້າ ແຕ່ວ່າຂາດແຕ່ນ້ອງພວງກັບນ້ອງລິນ ບໍ່ໄດ້ມາມື້ນີ້ ຄົບເລີຍມື້ນີ້. ເຮົາກໍໄດ້ມາຢ້ຽມຢາມນ້ອງທົງ ພັດພໍ່ເບິດ ພໍ່ແມ່ ແມ່ເຖົ້າ ພໍ່ເຖົ້າ ພໍ່ນຳກັນເລີຍ. ກອງແລ້ວລະວ່າຟືນນະທົງ?
ກໍກອງຫຼາຍໆເຕີບ.
ດຽວຊິຍ່າງໄປເລາະເບິ່ງກອງຟືນນ້ອງທົງກ່ອນພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເຮົາກະຊິລາທາງພໍ່ຕູ້ເມືອກ່ອນເດີ ພໍ່ຕູ້ຊິໄປເລາະເບິ່ງຟືນນ້ອງທົງເດີ. ຢູ່ດີມີແຮງເດີ ທາງພໍ່ຕູ້ແມ່ຕູ້ ໃຫ້ເຊົາໄວໆເດີຕີນເຈົ້າ. ທາງແມ່ນ້ອງທົງກະໄປກ່ອນເດີ ຊິໄປເບິ່ງເຕົານ້ອງທົງກ່ອນ. ຫຼານ້ອຍ ສະບາຍດີລູກ. ໂດຍ ทิ้งໂທຍ ສະບາຍດີລູກ ແມ່ບຸນຊິເມືອແຫຼະ.
ສະບາຍດີ
ທຸແລ້ວ
ຂອບມຸກຂອບໃຈ
ຜູ້ນັ້ນເດ້ ทิ้งໂທຍ ເດ້ ແນ່ເລີ່ມເປັນແລ້ວ ຊິໄປເບິ່ງເຕົານ້ອງທົງສາກ່ອນບາດນີ້ເດີ. ໄປເບິ່ງແລ້ວກໍຊິເມືອເລີຍເດ້ບາດນີ້. ປ້າທົງໄປເບິ່ງເຕົາປະ.
ตอนนี้ก็มาคุยกับพ่อตู้แล้ว ก็มาเลาะเบิ่งเตาเพิ่นว่ากองฟืนแล้วแล้วว่าซั่น โอ้
ໄດ້ປະມານນີ້ແຫຼະ.
อ๋อ กองພໍແລ້ວບໍ່ນີ້?
ກະວ່າຊິຮ່ອນໄມ້ນີ້ຢູ່. ໜ້າຈະເປັນມື້ອື່ນບໍ່ໄດ້ຮ່ອນນີ້ນະ.
ແມ່ນບໍ່?
ມື້ນີ້ໃກ້ຄ່ຳແລ້ວ.
ໃກ້ຄ່ຳແລ້ວບໍ່ມື້ນີ້?
ເຈົ້າໜ້າກໍຊິໄດ້ໄປຮັບນ້ອງ.
ໂອ້ ໂດຍ ໂດຍ ດຽວມື້ອື່ນເຮັດຕໍ່.
ໂດຍ.
ບໍ່ເປັນຫຍັງ ມື້ອື່ນໃສ່ມື້ເລັກມື້ໜ້ອຍ ແລ້ວກະມັນພໍແລ້ວກະຈັ່ງຖົມ.
ມື້ອື່ນນີ້ຊິມາຮ່ອນໄມ້ນີ້.
ແມ່ນບໍ່? ໂດຍເນາະ ມາຢ້ຽມຢາມທາງນ້ອງທົງເພິ່ນ ຟືນເພິ່ນກໍປ້າໄປເບິ່ງໃກ້ໆກ່ອນພີ່ນ້ອງເອີຍ. ທັງນັ່ງຄຸຍກັບແມ່ເຖົ້າ ທັງພໍ່ເຖົ້າ ທັງແມ່ເພິ່ນ ປ້າເຕີ ໂອ້ຍ ເຕົານ້ອງທົງ ໂອ້ເຕີ ມາເລາະເບິ່ງ ວ້າ ດີເຕີ ຈັກລົດນີ້ທົງ?
ລວມທັງໝົດກໍເຈັດແປດລົດແລ້ວ.
ເຈັດແປດລົດພຸ້ນນະ.
ໂດຍ.
ໂອ້ ເຈັດແປດລົດ ຊື້ລົດໜຶ່ງ
ລົດໜຶ່ງ 70
ລົດໜຶ່ງ 70
ບາງທີກໍ 80.
ເຈັດລົດ.
ໂດຍ.
ເຈັດແປດ 56 ຕົກຢູ່ເກືອບ 1000 ກວ່າບາດ. ບັດຂາຍໄດ້ເທົ່າໃດເດ້ບາດນີ້?
ກໍຍັງບໍ່ຮູ້.
ບັດຂາຍຊິໄດ້ທຶນຄືນຢູ່ບໍ່ເດ້ບາດນີ້ເນາະ ທັງກະສອບທັງອີ່ຫຍັງ.
ມີແຕ່ຊື້ຢູ່ຊື້ກິນໄດ້ ຊື້ຢູ່ຊື້ກິນນີ້ແຫຼະ
ເນາະ.
ໂດຍ.
ໂອ້ ເນາະ ປະ ພໍລະ ບາດນີ້ຊິຈົບຄລິບໄວ້ສ່ຳນີ້ສາກ່ອນເດ້ນ້ອງທົງເອີຍ.
ໂດຍ.
ໂດຍ ມື້ໜ້າພຸ້ນເດີ ຊິແວະມາຫຼິ້ນນຳໃໝ່ເດີ. ມື້ນີ້ກໍຊິເມືອສາກ່ອນ ມື້ນີ້ຄ່ຳແລ້ວ ຜູ້ຄຶ້ມຟ້າຄຶ້ມຝົນມາ ຈັ່ງໃດກໍສູ້ໆໄປເດີຫຼ້າເດີ.
ໂດຍ.
ໂດຍ ມື້ນີ້ແມ່ບຸນຊິລາກັບແລ້ວ ສະບາຍດີ. ເຮົາກໍໄດ້ໄປເບິ່ງທາງເຕົາທາງຫຍັງນ້ອງທົງມາເປັນທີ່ຮຽບຮ້ອຍພີ່ນ້ອງເອີຍ. ອັນນີ້ກໍຄຸຍກັບພໍ່ເຖົ້າເພິ່ນ ມື້ນີ້ພໍ່ເຖົ້າເພິ່ນມາຄົບ ທັງແມ່ເຖົ້າທັງແມ່ນ້ອງທົງ ເພິ່ນມາຫຼິ້ນນຳກັນ ມາແຕ່ຂຸດກະປູພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ເຮົາກໍໄດ້ເອົາປາກະປ໋ອງມາໃຫ້ເພິ່ນແດ່ ບ່ອນສາມປ່ອງພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ທາງເຮົາກໍໄດ້ຊື້ໄວ້ແຫຼະ ທາງເງິນຜູ້ໃຫຍ່ໃຈດີເພິ່ນແຫຼະ ຜູ້ໃຫຍ່ໃຈບຸນເພິ່ນຝາກມາຊື້ ເຮົາກໍໄປລາໄປຖ່າຍຄລິບໄປຢ້ຽມຢາມ ເຮົາກໍເອົາໄປຝາກໄປຕ້ອນ. ໂດຍເນາະ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ສຳລັບຄລິບນີ້ສາວບຸນກະຊິຂໍຈົບໄວ້ສ່ຳນີ້ສາກ່ອນເດີ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເອົາໄວ້ຄລິບໜ້າພໍ້ກັນໃໝ່ເນາະ. ສຳລັບຄລິບນີ້ສາວບຸນກະຂໍຂອບບຸນຂອບຄຸນໄປຍັງພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ FC ເບິດສູ່ຄູ່ສູ່ຄົນ ທີ່ຕິດຕາມສາວບຸນຕັ້ງແຕ່ຕົ້ນຈົນຈົບ ແລະບໍ່ຂ້າມໂຄສະນາ. ສຳລັບຄລິບນີ້ສາວບຸນລາໄປແລ້ວ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ໃຫ້ຢູ່ດີມີແຮງເບິດສູ່ຄູ່ສູ່ຄົນ ຄວາມເຈັບບໍ່ໃຫ້ໄດ້ ຄວາມໄຂ້ບໍ່ໃຫ້ມີເດີ. ສຳລັບຄລິບນີ້ລາແລ້ວ ສະບາຍດີ.